สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสวมใส่ชุดป้องกันสารเคมี ก่อนสวมใส่ให้ทุกคนตรวจสอบรุ่นและไซส์ให้เหมาะสมกับการใช้งานก่อนนะครับ วิธีการสวมใส่ชุดป้องกันสารเคมี ขั้นตอนที่ 1 นำชุดออกจากบรรจุภัณฑ์และคลี่ออกโดยระวังไม่ให้ชุดเกี่ยวกับสิ่งของโดยรอบจนเกิดการชำรุด ขั้นตอนที่ 2 ถอดเครื่องประดับและรองเท้าออกให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 ค่อยๆ สอดขาเข้าไปในชุดทีละข้าง แล้วดึงชุดขึ้นมาถึงระดับเอว จากนั้นจึงสวมใส่รองเท้า ขั้นตอนที่ 4 สอดแขนเข้าไปในชุดทีละข้าง และจัดปลายแขนเสื้อให้คลุมถึงข้อมือ จากนั้นจึงรูดซิปขึ้นมาประมาณหน้าอก สวม PPE อื่นๆ เช่นหน้ากากกรองอากาศแว่นตา หรือครอบตานิรภัยตามคำแนะนำในคู่มือของอุปกรณ์แต่ละชนิด ขั้นตอนที่ 5 สวมส่วนคลุมศีรษะขณะรูดซิปขึ้นให้สุดถึงปลายคาง และตรวจสอบว่าส่วนคลุมศีรษะแนบกระชับกับใบหน้า และไม่กีดขวางการสวมใส่ PPE ชนิดอื่น ขั้นตอนที่ 6 สำหรับรุ่นที่มีแถบกาวลอกแถบกาวออกแล้วปิดแนวซิปให้สนิทจากล่างขึ้นบน ขั้นตอนที่ 7 สวมถุงมือทีละข้าง โดยดึงแขนเสื้อลงมาคลุมถุงมือบริเวณข้อมือ ขั้นตอนที่ 8 ตรวจสอบความกระชับของชุด เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวก่อนเข้าพื้นที่ทำงาน ก่อนจะทำการถอดชุดป้องกันสารเคมี ต้องทำการชำระล้างตัวชุดปนเปื้อนสารเคมีก่อนนะครับ วิธีการล้างตัวชุดปนเปื้อนสารเคมี 1. ควรตั้งจุดล้างตัวบริเวณที่สูงเหนือลม และมีภาชนะรองรับน้ำและสารละลายปนเปื้อน หลังเสร็จสิ้นการชำระล้างชุด ให้รวบรวมน้ำปนเปื้อน เพื่อส่งกำจัดต่อไป 2. ล้างภายนอกชุดป้องกันสารเคมี โดยถูด้วยแปรงและน้ำสะอาด โดยล้างจากส่วนบนลงไปส่วนล่างเน้น ส่วนในบริเวณรอยพับ และซอกมุมของชุด วิธีการถอดชุดป้องกันสารเคมี ขั้นตอนที่ 1 ดึงแผ่นปิดหน้าซิปออก และรูดซิปลง ขั้นตอนที่ 2 ดึงแขนเสื้อขึ้นทั้งสองข้าง ถอดถุงมือข้างใดข้างหนึ่งออก จากนั้นสอดมือเข้าไปในถุงมืออีกข้าง แล้วค่อยๆดึงออกจากภายใน ขั้นตอนที่ 3 ใช้มือจับด้านในของส่วนคลุมศีรษะที่ข้างขมับทั้งสองข้าง แล้วม้วนส่วนคลุมศีรษะลง โดยระวังไม่ให้มือสัมผัสผิวด้านนอกของส่วนคลุมศีรษะ ขั้นตอนที่ 4 ค่อยๆ ดึงแขนเสื้อออกทีละข้างจากด้านในชุด ขั้นตอนที่ 5 ถอดชุดโดยการม้วนชุดออกจากด้านในจนถึงส่วนขาบริเวณหน้าแข้งทั้งสองข้างจากนั้น จึงก้าวออกจากชุดและรองเท้าในขณะเดียวกัน